คุณผู้ชมครับนายนพดลปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยและก็ท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามว่าบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป เนี่ยอยู่มาได้ยังไงได้ตั้งหลายปีนะครับโดยที่ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ได้เข้ามาตรวจสอบนะฮะแล้วก็หลุดรอดมาตั้งหลายปีมีพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะฮะมูลค่าความเสียหายนี้นับพันล้านบาทนะครับโดยนายนพดลปัทมะนะก็บอกว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตนะครับรัฐบาลควรที่จะมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบนะบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทขายตรงนะครับแล้วก็ให้การแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าบริษัทเหล่านี้เป็นลักษณะของบริษัทขายตรงหรือว่าบริษัทแชร์ลูกโซ่กันแน่นะครับเพราะว่าการที่เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะฮะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะรับรู้รับทราบนะฮะ